สวัสดีค่ะ ผู้ชมเพื่อนๆค่ะ วันนี้แอดก้าจะพาไป ขึ้นรถไฟฟ้านะคะ จะไปสถานีวงเวียนใหญ่ไปสถานี รถไฟนะคะ ซึ่งเราเริ่มต้นจาก บี ที เอส หมอชิดนี่นะคะ เพื่อนๆ รีวิวการเดินทางนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่วงเวียนใหญ่เนี่ยจะไปยังไง ก็เลย เริ่มจาก จุดที่ใครๆก็รู้จักนะคะ หมอชิดตรงนี้นะคะ มันก็เป็นการเดินทางที่สะดวกนะคะ ถึงสยามนะคะ เราจะต้อง เอ่อ เปลี่ยนทางไปขึ้นอีก สายหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ยากนะคะ ตรงข้ามกันเลย ลงที่สยามแล้วก็ต่อไปอีก สายสีลมนะคะ ซึ่งเราก็ขึ้นได้เลยค่ะ รอตรงนี้แหละนะคะ ซึ่งเราตีตั๋วจากจุดที่หมอชิดทีเดียวเลยนะคะ รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้จังหวะที่ไวอยู่นะคะ พอรถไฟมาเราก็มาแล้วค่ะ
วงเวียนใหญ่นะจ๊ะ
สถานีวงเวียนใหญ่แล้วนะคะตรงนี้
มา
มีทางออกเดินลงไปเลยค่ะ ก็ ง่ายๆอยู่นะคะ สำหรับการเดินทางทางรถไฟฟ้า ตรงลงไปเลยนะคะ ถือว่าง่ายสะดวกค่ะ สำหรับการที่เรามีเวลาเร่งรีบ ออกทางประตูหนึ่งไปเลยค่ะ เดินตรงไปเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ ก็ถือว่าเข้าใจง่ายค่ะเพื่อนๆ ตรงลงไปแล้วก็ เอ่อ เดินไปทางซ้ายมือค่ะ พอเราลงเสร็จแล้วเรา ลงจากสะพานไปนี่นะคะ สะพานที่เชื่อมกับ บี ที เอส นี่นะคะ พอลงไปเสร็จเราก็เดินเลี้ยวซ้ายไปเลย นะคะ ก็ ถ่ายภาพมาให้เห็นภาพ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอเดินลงมาแล้วเราเลี้ยวซ้ายตรงไปเลยค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนน หัวมุมไฟแดงนะคะ จะมองเห็นง่ายมากเลย เดินสัก สามร้อยเมตรได้ค่ะ ก็จะถึงหัวมุมไฟแดง นะคะ ซึ่งระหว่างทางมันจะมีซอยลัดนะคะเดี๋ยวแอดกล้าพาลัดก่อนที่จะถึงหัวมุมนะคะ นี่ค่ะตรงเข้ามาเลยนะคะ ซอยลัด ซึ่งมันก็จะทุ่นเวลาการเดินได้อีกนิดนึงค่ะ นะคะ เดินตรงเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆง่ายสะดวก ซึ่งคนในแถวนี้เขาก็บอกว่าเดินได้ค่ะสบาย ง่ายๆนะคะ พอตรงออกมาแล้วนะคะ ก็เดินตรงต่อไปได้เลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นที่ที่เขากำลังก่อสร้างนะคะ ก่อสร้างรถไฟฟ้า สายอะไรก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่รู้ว่าเป็นโครงการที่น่าจะยาวนานค่ะ เราก็แต่ก็เดินได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เอ่อผู้คนก็ยังเดินสัญจรกันไปมาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบรรยากาศมันอาจจะดู ไม่โล่งนะคะ ตรงนี้ทางข้ามค่ะ มีเจ้าหน้าที่ ช่วย นำให้เราข้ามได้สะดวกนะคะ มีการบริการตรงนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ มาแล้ว ข้ามมาถึงแล้วก็ตรงเลยค่ะ ตรงไปอีกสัก หนึ่งร้อยเมตรก็เจอเลยค่ะ ปากซอยตรงนั้นแหละค่ะ คือสถานีวงเวียนใหญ่ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ถ้าเรามองเข้ามาช่วงที่ยังไม่มีรถไฟมาเทียบเนี่ย ก็จะดูเหมือนซอยธรรมดาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือมุมหนึ่งของ สถานีวงเวียนใหญ่นะคะ เอ็ดการ์ก็เพิ่งได้มาเจอครั้งแรกก็รู้สึก โอ้ ประทับใจนะคะ ค่ะ แอดการ์ถึงเราก็จะขอเช็ค รอบเวลานะคะ ที่จะไปมหาชัยนี้นะคะ ซึ่งดูแล้วก็ เอ่อ มีรอบบ่ายโมง เอ่อ แต่ละรอบ รอบละหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ทีนี้แอดการ์จะขอ เอ่อ ทานอาหารตรงนี้สักหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็มีอาหาร ขาย น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ <coughs> ช่วงรอนะคะ พอเรานั่งทานอาหารไปสักพักก็จะได้ รอบรถไฟที่กลับมาจากมหาชัยนะคะ เพื่อจะเข้ามาเทียบท่า ก่อนที่ รถไฟจะออกครึ่งชั่วโมงนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วได้เก็บบรรยากาศตรงนี้มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือหน้าตาขบวนของ รถไฟ ไปมหาชัยนะคะ โอเคค่ะ ไปมหาชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ออกกี่โมงนะคะ
บ่ายโมงยี่สิบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะจ๊ะ บ่ายโมงยี่สิบค่ะ พอรถไฟมาเทียบแล้วนะคะ เอฟกาก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ รีบทานข้าวอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วมาซื้อตั๋ว จากนั้นก็จะเดินขึ้นรถไฟเลยนะคะ ซึ่งเขาจะออก เขามาเทียบก่อนเวลาออกครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หลายๆคนก็เตรียมขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังก็ยัง ยังมีอีกหลายคนที่รอเวลาที่ ใกล้จะถึงนะคะ เราก็ขึ้นไปก่อน เพื่อไม่ให้ ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ ผู้ชมค่ะ เอ่อ เป็น ที่ว่างหลายที่มากค่ะ ขอเดินสำรวจหน่อยนะคะ ซึ่งตั๋วไม่ระบุที่นั่งค่ะ ทุกท่านหาเลือกที่นั่งได้ตามที่เราพอใจเลยนะคะ วันนี้ก็จะ ดูโล่งๆหน่อยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันธรรมดาและเป็นช่วงกลางวันนะคะ รถไฟเริ่มเคลื่อนตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มออกจากสถานีแล้วนะคะ เป็นการเดินทางหนึ่งชั่วโมงค่ะ ที่จะถึงสถานีมหาชัยนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่า เรามีโปรแกรมว่าเราจะไป ให้ถึง สถานีแม่กลองแล้วไปมหาชัยอีกนะคะ นี่คือแผนการเดินทางนะคะ แต่ แอดกล้าจะขอ ชมวิวก่อนนะคะ นี่คือวิวบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ผู้ชมค่ะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ ชมไปด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งการเดินทางหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้เห็นนี่แหละค่ะ รอบๆระหว่างทางสวยงามเขียวขจีบรรยากาศสดชื่นมากค่ะ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆ มลพิษควันอะไรก็ไม่มีนะคะ เขียวไปทุกจุดเลยค่ะที่มองผ่านนี้นะคะ ซึ่ง เป็นการเดินทางครั้งแรกที่จะไปมหาชัยนะคะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ แม่กลอง แล้วก็ต่อไปที่อัมพวาค่ะเพื่อนๆ แต่จุดแรกเนี่ย คือค่ารถไฟ สิบ บาทจากสถานีวงเวียนใหญ่นะคะ ซึ่งแอดกล้าจะพาไปลงที่ มหาชัยก่อนนะคะ นี่คือด่านแรกเราต้องไปถึงตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าแอดก็จะทำยาวทีเดียวมันก็อาจจะทำให้ดูยาวไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าเราจะไปถึงแค่มหาชัยก่อนค่ะ ค่ารถไฟ สิบ บาทนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ให้ไปถึงสถานีมหาชัยแล้วเดินเที่ยวตลาดตรงนั้นก่อน จากนั้นเราจะไปจุดอื่นค่อยว่ากัน ให้รู้ว่าแค่ สิบ บาทถึงมหาชัยแล้วนะคะ เดินเที่ยวตลาดซื้อของกินอะไรตรงนั้นให้ครบ จากนั้นเราค่อยไปที่อื่นต่อนะคะ ถ้า เอ่อ แอดก้าอาจจะทำคลิปแค่ถึงตรงมหาชัยนี่แหละค่ะนะคะ นี่ระหว่างทางนะคะเพื่อนๆก็ดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามค่ะนะคะ ถึงแล้วค่ะ สถานีมหาชัยค่ะ ลงมาเลยนะคะ <laughs> ลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ รถไฟจอดแล้ว ทุกคนก็ลงมาเลยค่ะ ลงมานี่ ลงมานี่ นี่ค่ะ ทางด้านหน้านี่ก็เป็นจุดขายตั๋วนะคะ ก่อนจะเข้าไปในตลาดจะต้องผ่านตรงนี้เข้าไปค่ะ ผ่านที่ขายตั๋วเข้าไปเนี่ย ข้างในนี่เลยนะคะ ซึ่งแอดก็จะพาไปตรงนี้ค่ะ ข้างในนี้จะเป็นตลาด ซึ่งวันนี้เราก็อาจจะขอเอ่อซื้อของเดินชมอะไรในตลาดนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ตรงเข้าไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้แอดก้าจะขอซื้อปลาทูตรงนี้ละกันเนี่ยเนี่ยข้างหน้านี้นะคะเนี่ยมีขายปลาทูสามเข่งร้อยนะคะ หน้างอคอหักตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ